สวัสดีครับผู้ชมทุกคนครับ พบกันในคลิปนี้นะครับเรามาพูดคุยกันในส่วนของประเด็น เรื่องของความขัดแย้ง กัมพูชากับไทยเราในทุกวันนี้เนาะ ซึ่งล่าสุดเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่า ทางไทยเรานะโดยเฉพาะแม่ทัพเนี่ย ถอยหรือถ่วง ถอยหรือถ่วงกันแน่นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะพูดคุยใน ส่วนของหัวข้อต่างๆเนาะ เปิดมาในส่วนของ หัวข้อแรกกันก่อนนะครับตรงนี้ครับ เราย้อนกันนิดนึงนะ ทหารนะที่ต้อง บอกว่า สูญเสียขาไปเนี่ย มันให้เราคิดทบทวนนะในเรื่องนี้นะครับและเราจะ ควรจะทำอย่างไร บ้างที่ดีที่สุด ทหารไทยเหยียบกับระเบิดเนี่ย ต้องบอกว่า ทหารเรนเจอร์เรานะ ก็คือ ลาดตระเวนชายแดนเนิน 481 เหตุเหยียบระเบิด PMN 2 เนี่ย คือ มันอาจเป็นท้าย 72 เดิมที่ NPA เคยแจ้งเนาะแต่แหล่งข่าวชี้เป็นชนิดใหม่ก็คือ ทางฝั่งนู้นอ่ะเขมร กัมพูชาแอบลอบวางใหม่นั่นแหละ แอบลอบวางใหม่ นะ มัน ทางนู้นเขาไม่ได้ยอมรับ นะไม่ได้ยอมรับอย่าง เป็นทางการอะไรหรอกนะแต่มันเป็นการลักลอบนะ ก็ มี ทั้ง ความคิดเห็นที่ ค่อนข้างจะ กดดันนะแล้วก็ดูเหมือน จะกลายเป็นว่าไทยเราจะทะเลาะกันเองไปแล้วตอนนี้นะครับ พลโทบุญศิลป์นะพาดกลางแม่ทัพภาคที่2เนี่ยชี้ว่าเขตที่เกิดเหตุเนี่ยเคยทำการแบบเคลียร์ไปแล้วนะเก็บกู้แล้ว และถือเป็นพื้นที่สำรองอันตรายนะแต่หากตรวจสอบแล้วตรวจพบว่าเป็น กับระเบิดใหม่เนี่ยก็เข้าข่ายฝ่าฝืน อาตวา Treaty นะ MOU 43 ระหว่างประเทศ คือเขาน่าจะรู้กันแล้วนะที่นี่คือ ระเบิดชนิดใหม่จริงๆ ก็ ผม จะบอกไงดีนะครับ พลทหารที่ต้อง บอกว่าเขาสละแล้วนะ สละเพื่อชาตินะครับก็ได้ ในส่วนของการเยียวยาเนาะเต็มที่เลยนะ เป็นเงินประกันด้วยนะครับแล้วก็ เงินช่วยเหลืออื่นๆอีกนะครับรวมแล้วกว่า 900,000 บาทนะจริงก็รวมๆกันก็ ล้านกว่านะ บวกทั้งส่วนของเงินบริจาคราชวงศ์ด้วยนะเบี้ยเลี้ยงรายเดือนอีกนะครับ ผมว่า อย่างที่พี่สอนรามได้โพสต์ไปล่าสุดนะพูดนิดนึงนะครับ ก็ มัน อย่างที่นายก อิงเข้ามาเยี่ยมนะเขาบอกว่าเนี่ยฝ่ายเขาเป็นคนละฝ่ายกับเรา นะมันกลายเป็นว่าเฮ้ยเดี๋ยวไทยจะ เริ่มจะ ทะเลาะกันเองแล้วนะ เราจะตีกันเองแล้ว อันไหนที่แบบ พอรับได้อนุโลมนะครับก็อันไหนที่ เป็นการช่วยเหลือนะครับก็โอเคก็ ยอมรับกันไปเนาะแต่สิ่งสำคัญคือตอนนี้สามัคคีกันที่สุดแล้วก็ แผนการทางนู้นเนี่ยมันซับซ้อนมากๆนะครับแต่ ทางเขมรนะ ต่อกันหน่อยครับต่อกันตรงนี้เลยครับ นโยบายครับ นโยบาย ความดูเหมือนว่าแม่ทัพเราเนี่ยจะยอมไหม พลโทบุญศรีนะสื่อผ่านโซเชียลนะบอกว่าสื่อตอนนี้เนี่ยนะสถานการณ์ชายแดนเนี่ยยังควบคุมได้นะอยู่ในสายตานะแต่ภารกิจต่างๆเนี่ยยังดำเนินได้ปกตินะแล้วก็มีรายงานว่าฝั่งไทยเนี่ยยอมเปิดด่านผ่อนผันให้รถสินค้าแต่ยังเฝ้าระวังสถานการณ์อย่างใกล้ชิดและยืนยันว่าหากรัฐบาลมีคำสั่งให้สร้างรั้วกั้นรอบปราสาทตาเมืองธมเนี่ยก็พร้อมดำเนินการทันที ก็ยังรอยังเตรียมรออยู่ก็ยังเป็นคำถามมัน แบบนี้ยาวๆ ทุกวันนี้นะ แล้วนอกจากนั้นนะแม่ทัพภาคที่2นะก็ยังเรียกร้องมาตรการทั้งชะลอการสร้างรั้วนะ สร้างรั้วที่ปราสาทตาเมืองธมนะและการ เปิดด่านต่อฝ่ายกัมพูชาว่าต้องขออนุญาตก่อนจะดำเนินการใดๆโอ้ นะกว่าจะ ได้ทำนะครับ แล้วก็บอกเฮ้ยเหมือนมีข่าวที่ว่าแม่ทัพไม่รอแล้วใช้ทุนจากอาจารย์ปานเทพใช่ไหมเฮ้ย มัน น้ำหนักมันได้ไหมครับนะที่เป็นข่าวไปนะข่าวลือหรือเปล่าเอ่ยนะ ส่วนที่3นะครับจุดตึงเครียดปราสาทตาเมืองธมนะ เหตุการณ์ชุลมุนปราสาทตาเมืองธมเนี่ยที่ล่าสุดเนี่ยที่ทหารกัมพูชาชี้หน้าด่านทหารไทยเนี่ย มีการเจรจาระหว่างแม่ทัพภาคนะและเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นกับกัมพูชาเพื่อหาทางลดความตึงเครียดแล้วก็มีคลิปตึงเครียดของทั้งสองฝ่ายเนี่ยซึ่งแม่ทัพร้องคณะทูตทางการเพื่อขอโทษและขอให้ทางกัมพูชาเคารพพื้นที่จริงก่อนเพื่อป้องกันเหตุซ้ำเดี๋ยวมันต้องมีอะไรอีกนะผม พูดที่หนึ่งแต่ว่า เดี๋ยวจะมีอีกความขัดแย้งเกิดขึ้นอย่างนี้อีกนะผมว่านะครับ ต่อไปนะครับมาตรการทางการทูตและ เรื่องของเศรษฐกิจเนาะ เมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาเนี่ยไทยได้สั่งปิดด่านหลายแห่งใน7จังหวัดชายแดนนะ ทั้งอุบลราชธานีนะครับสุรินทร์ศรีสะเกษบุรีรัมย์และอื่นๆนะเพื่อความปลอดภัย และป้องกันอาชญากรรมข้ามชาติเช่น call center scam ต่างๆนะกัมพูชาตอบโต้ด้วยการปิดด่านฝั่งตัวเองนะหยุด รับน้ำมันไฟฟ้าอินเทอร์เน็ตจากไทยตอบโต้เชิงเศรษฐกิจอย่างรุนแรง แล้วก็ยังก้าวไปถึงระดับระหว่างประเทศ ฝ่ายกัมพูชาเนี่ยประกาศยื่นข้อพิพาทให้ศาลยุติธรรมระหว่างประเทศ IJC ที่เราได้เห็นข่าวไปเนาะพิจารณา พื้นที่ที่เกี่ยวข้อง ได้แก่ปราสาทตาเมืองทม ตาเมืองโตส ตากระบีและอื่นๆนะฝ่ายไทยยืนยันว่าจะใช้การเจรจาทวิภาคีนะผ่านคณะกรรมการชายแดนร่วม JBC ที่มีการ นัดประชุมกันในทุกเดือนมิถุนายนถึงกันยายนนะมากกว่าจะยอมความทางศาลนะมันก็ยืดเยื้อกันไปเรื่อยๆนะครับ โอ้ บทวิเคราะห์นิดนึงนะครับ โอ้ความต่อเนื่องเรื่องสันติภาพในทั้งสองฝ่ายยืนยันไม่ต้องการสงครามมันก็พูดอย่างนี้นะใช้มาตรการทางการทูตและเจรจาทวิภาคีเพื่อลดความรุนแรงนะ การใช้มาตรการตอบโต้เชิงเศรษฐกิจเนี่ยก็ปิดด่านหยุดนำเข้าส่งออกและบอก คอไลน์เชิงเศรษฐกิจถือเป็นอาวุธ ใหม่ในเกมความสัมพันธ์ข้ามชาติโอ้โห นี่แล้วก็ประเด็นกฎหมายระหว่างประเทศอีกนะ เหตุการณ์ครั้งนี้แสดงถึงประเด็นการ ใช้กฎหมายระหว่างประเทศเช่นออตาวาเนี่ยละเมิดนะทางนู้นละเมิดนะ บทบาทแม่ทัพภาคสองนะเนี่ย เหมือนตอนนี้จะยอมหรือจะถอยนะแม่ทัพภาคสองสื่อสารชัดเจนว่าพร้อมปฏิบัติตามรัฐมนตรีคสช.แต่ยังระมัดระวังการดำเนินนโยบายโดยเฉพาะเรื่องสำคัญอย่างด่านหรือรั้วเขตโบราณสถาน โอ้โห สรุปเลยแล้วกันนะครับสถานการณ์ชายแดนตอนนี้เนี่ยนะยังควบคุมได้นี่เขาบอกงี้นะแต่เต็มไปด้วยความตึงเครียดนะจากเหตุการณ์ล่าสุดนะจะมีมาตรการตอบโต้เชิงเศรษฐกิจ ทหารหลายประการแต่ทหารเราขาขาดมันหนักมากนะ เหตุการณ์แม่ทัพภาคที่2ยอมหลายอย่างไม่ใช่การยอมถอยทัพแต่เป็นการประนีประนอมในระดับปฏิบัติเช่น เปิดด่านบางส่วนเป็นต้นนะครับ แล้วก็เรื่องทหารเหยียบระเบิดเนี่ยนะปลุกประเด็นนี่สุดๆนะเป็นความไม่ปลอดภัยทางชายแดนและอาจกลายเป็นจุดอ่อนไหวที่ถูกใช้ประโยชน์ทางการเมือง อีกเรื่องหนึ่งครับปิดอันนี้สรุปปิดท้ายนะ ติดตามผล นี่ครับ ต้องติดตามผลการเจรจากับกัมพูชาใน JBC และการยื่นข้อพิพาทที่ IJC ซึ่งจะเป็นตัวชี้วัดเรื่อง จะคลี่คลายหรือยืดเยื้อนะผมว่ายืดเยื้อนั่นแหละ ก็ถือว่ายังต้อง ติดตามกันต่อในส่วนของ แม่ทัพเราหลักๆเลยนะเพราะว่าตอนนี้จะถอยหรือจะ ยังไงจะถอยหรือถ่วงนะครับ คลิปนี้ก็อินเสิร์ตนำเสนอกันประมาณนี้ขอบคุณที่รับชมเจอกันคลิปต่อไปครับ